ของคู่ เอส ซี จี สมุทรสงครามกับการท่าเรือไทย เอฟซี
กับที่น่าแปลกอยู่อย่างครับ
บกค่ะ ทีมชลบุรี เอฟซี อยู่ในเสื้อสีน้ำเงินฟ้ากางเกงสีน้ำเงินอินท
เล็กน้อย
หน่อยๆนะครับ
เสน หมายเลขสิบกัปตันทีมพิภพอ่อนโมหมายเลขสิบห้าโท
คว้าแชมป์เอ่อคว้ารองแชมป์
ทีมของทั้งสองทีมนะครับพิภพ
กางเกง
อ่อนโมและ
ตามลุ้นกันนะครับ ชลบุรีครับจะสามารถเอาชนะทีมทหารบกได้หรือเปล่ามาลุ้นเตะมุมกันก่อนครับอาทิตย์ อาทิตย์เปิดเข้ามาลูกนี้บวกเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ แม่เอกพันธ์อินทเสนโอ้โห ยืนโหม่งคนเดียวโล่งๆเลยนะครับแม่กองหลังทหารบกไม่มีใครประกบเลย
นาทีสิบห้าครับลูกพุ่งมงของเอกพันธ์อินทเสนครับ ก่อนหน้านี้แทบไม่ได้มีจังหวะได้จบเลยครับเจ้าบ้าน
พี่พบพี่พบลูกนี้ให้เอกพันธ์เอกพันธ์หลุดเข้าไปแล้วลูกนี้ปุ้มแม่ มันล้นเข้าซ้ายครับ
ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ใกล้เคียง
อ่า อ่าหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกนะครับชลบุรีขึ้นนำทหารบกอยู่หนึ่งประตูต่อ
ลุยใหม่ครับชลบุรี ณัฐพงศ์ เปิดมาแล้วโอ้โห นิดเดียวครับพี่ภพอ่อนโม โฉบขึ้นมาที่เสาแรกแต่เสาสอง
เทิดศักดิ์ ไมเคิลเบิร์นแม่ลูกนี้ดีดมาเอาแล้วครับอาทิตย์เข้าซ้ายโอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้โห ขนาด เทิดศักดิ์เบิ้ลจังหวะเดียวมา เทิดศักดิ์จะตามเข้าไปอ้าวแล้วเทิดศักดิ์ยังได้อยู่เอาละครับเทิดศักดิ์ล็อกเข้าซ้าย แล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สามประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นการประเดิมประตูแรกในสีเสื้อชลบุรีของเทิดศักดิ์ใจมั่นครับ
แบบนี้ปิดกล้องเพื่อนตำรวจในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ครับอ้าวแล้วลูกนี้มีโอกาสโอ้โหดูนี่ครับมงคล โอ้โห ตอนนี้เนี่ยหมดช่วงทดเจ็บแล้วแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ชลบุรี เอฟซีครับถล่มทีมทหารบกไปสาม